เมื่อวานนี้พี่เขาก็ติดต่อผมมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการตกลงกันว่าจะดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นภายในวันอังคารที่จะถึงนี้ เช็คมันติดสปริงครับ เลื่อนมาจนถึงวันนี้ครับ ผมเนี่ยคนทำงานนะ แต่ผมว่าครั้งนี้มันเกินไป
จากกรณีที่นักแสดงและพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มสุรวุฑไหมกันนะคะได้มีการออกมาโพสต์ค่ะแฉปมผู้จัดการละครนะคะค้างจ่ายค่าตัวเนิ่นนานถึง5ปีละคร on air จบไป1ปีแล้วนะคะก็ยังจ่ายค่าตัวไม่ครบต้องขอใช้พื้นที่โซเชียลค่ะในการติดตามทวงหนี้ทำเอาคนอ่านถึงกับสะดุ้งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่บอกว่าเลื่อนยิ่งกว่าไส้เลื่อนก็เงินค่าตัวกรูนี่แหละละครจบไปเป็นปีละรวมเวลาถ่ายทำอีกรวมๆแล้ว5ปียังได้ค่าตัวไม่ครบ ซึ่งแม้เจ้าตัวจะออกมาโพสต์อีกเป็นระยะระยะนะคะก็ยังไม่ได้ค่าตัวเหมือนเดิมค่ะทั้งโพสต์ที่บอกว่าประกาศตามหาหมอรักษาไส้เลื่อนตอนแรกนึกว่าจะหายแล้วทำไปทำมารักษาไม่หายวุ้ย ด้วยความเห็นใจผมเลยคิดว่าให้เวลาพี่เขาอีกสักนิดดีกว่าแต่สุดท้ายก็ยังไม่จ่ายอยู่ดี หุ้นส่วนที่พี่เอาแชทมาอ้างว่าเขายังไม่โอนเงินให้พี่มีตัวตนจริงไหมสปอนเซอร์ที่พี่บอกว่าเขาจะโอนเงินให้วันนั้นวันนี้เขาโกหกพี่เหรอครับละครถ่ายทำเสร็จแล้ว on air จบไปเกือบปีแล้วในความเป็นจริงช่องต้องจ่ายเงินให้กับผู้จัดครบไปแล้วทำไมพี่ยังไม่จ่ายเงินให้พวกผมครับที่พี่บอกว่าละครขาดทุนนักแสดงต้องรับผิดชอบด้วยหรอครับแล้วถ้าได้กำไรพี่จะแบ่งให้พวกผมหรอนักแสดงอีกหลายคนก็ยังรออยู่เช่นกันครับ งานนี้นะคะทำให้นักแสดงที่ได้ร่วมเล่นละครเรื่องนี้ค่ะอย่างคุณกอล์ฟอนุวัฒน์และคุณรถเมล์คะนึงนิจนะคะก็ได้ออกมาช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อีกแรงค่ะโดยคุณรถเมล์นะคะก็ได้นำเรื่องราวดังกล่าวค่ะไปเล่าในรายการข่าวใส่ไข่นะคะเผยว่าตัวเธอเองนะคะได้เคลียร์ไปแล้วค่ะแต่ว่าสำหรับนักแสดงคนอื่นนะคะก็รอเงินกันมานานมากค่ะลั่นค่ะนักแสดงมีหน้าที่แสดงละครนะคะผู้จัดก็มีหน้าที่จัดการเรื่องเงินถ้าจะขาดทุนก็ไม่ควรจะโยนมาเป็นภาระของนักแสดงนะคะก่อนที่จะทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าละครเรื่องนี้คือเรื่องสุดท้ายที่รถเมล์เล่นและเพิ่ง on air ไปนะคะชาวเน็ตค่ะก็เลยยิ่งรู้เลยนะคะว่าละครเรื่องที่ว่าเนี่ยคือเรื่องอะไรและใครเป็นผู้จัดค่ะ ต่อมาทางด้านของคุณกอล์ฟอนุวัฒน์นะคะที่ได้แสดงในเรื่องเดียวกันค่ะก็ได้ออกมาเผยนะคะว่าได้มีการพูดคุยค่ะปรับทุกข์กันตลอดเลยนะคะแล้วก็พยายามแก้ไขปัญหาพี่หนุ่มพยายามแก้ปัญหาค่อยๆทำให้มันอยู่ในขอบเขตของกฎหมายแต่พี่หนุ่มก็เครียดนะคะเพราะว่ามีคนที่อยู่ข้างหลังต้องดูแลเรื่องนี้เนี่ยมันมี2มุมมุมหนึ่งคือถ้าเราโดนเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่านอยเราทำงานเนี่ยก็อยากได้เงินอีกมุมหนึ่งก็เข้าใจผู้จัดถ้ามันเกิดปัญหาแบบนี้มันคือสิ่งที่เขาควรแก้ไขหาวิธีก่อนหน้านี้ไม่ใช่ปล่อยให้คาราคาซังพี่หนุ่มก็ไม่ได้อยากจะมีเรื่องไม่ได้อยากจะเป็นข่าวขนาดนั้นผมอยากให้ไกล่เกลี่ยกันให้ลงตัวไม่ได้อยากให้มีเรื่องอะไรกัน ต่อมาทางด้านของคุณหนุ่มสุรวุฑนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะด้วยการโพสต์คลิปเปิดใจนะคะว่าขอบคุณกอล์ฟอนุวัฒน์ขอบคุณน้องรถเมย์ที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่และนักแสดงอีกหลายๆท่านเข้าใจว่ามันมีปัญหาแต่ก็ต้องพยายามแก้ไขพยายามทำให้ได้ตามที่พูดตามที่ตกลงกันไว้ไม่ใช่เงียบหายไปเฉยๆพอทวงถามไปทีหนึ่งก็บอกว่ากำลังพยายามอยู่ กระทั่งต่อมาค่ะทางด้านของคุณเปิ้ลหัทยานะคะก็ได้มีการออกมายอมรับค่ะว่าตนเองนะคะเป็นผู้จัดละครเรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลาค่ะซึ่งเธอนะคะได้เข้ามาบริหารต่อจากสามีอย่างคุณตั้วศรัณยูที่ได้เสียชีวิตไปนะคะโดยคุณเปิ้ลหัทยาวงกระจ่างนะคะก็ได้ออกมายอมรับกับทางข่าวสดบันเทิงนะคะว่าผู้จัดที่ถูกคุณหนุ่มนะคะพูดถึงก็คือพี่เปิ้ลเองแต่ว่าคุณหนุ่มเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะต้องเล่าก่อนว่าตัวพี่เองเนี่ยได้เข้ามาช่วยดูละครเรื่องปาฏิหาริย์กาลเวลาในตอนท้ายๆหลังจากที่พี่ตั้วเสียชีวิตทำให้ตัวเองนั้นรู้ข้อมูลน้อยมากไม่รู้ว่าตอนนี้มีนักแสดงคนไหนได้เงินครบหรือว่าไม่ครบด้วยว่าตอนนั้นพี่เข้ามาเราก็เจอปัญหาเยอะมีการหยุดถ่ายไปเพราะว่าพี่ตัวป่วยแล้วก็เสียชีวิตพอเริ่มกลับมาถ่ายก็มีเรื่องของโควิดส่วนใหญ่เนี่ยจะดูเรื่องของละครไม่ค่อยได้รู้เรื่องของข้อมูลและระบบหรือว่าค่าตัวนักแสดงซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มก็มีคุยกับพี่เราก็บอกว่ากำลังพยายามจัดการอยู่แต่เขาเนี่ยก็ออกมาพูดแบบนี้คิดว่าหนุ่มเนี่ยคงจะเดือดร้อนจริงๆเรื่องค่าตัวนักแสดงยืนยันว่าเราเนี่ยพยายามจะเคลียร์ให้ครบทุกคนและทางบริษัทเนี่ยก็ดำเนินการอยู่คิดว่าน่าจะเคลียร์ให้ได้เร็วๆนี้ค่อยๆจ่ายส่วนตัวเนี่ยยังไม่ทราบว่าค่าตัวใครยังค้างอยู่เพราะอย่างที่บอกว่าพี่เปิ้ลเนี่ยมาดูในตอนหลังก็เลยไม่รู้เรื่องสักเท่าไหร่เมื่อถามว่าหลังจากที่มีข่าวเนี่ยได้คุยกับคุณหนุ่มสุรวุฑไหมคุณเปิ้ลนะคะได้ตอบว่าคุยเขายังตอบว่าพี่เลยพี่ก็ตอบเขาได้เหมือนเดิมว่าเรากำลังพยายามรีบจัดการให้เดี๋ยวพี่หาตรงไหนได้เนี่ยพี่ก็จะเอามาจัดการให้ซึ่งค่าตัวของหนุ่มที่ค้างจ่ายอยู่เหลือแค่งวดสุดท้ายประมาณ 300,000 กว่าบาทกับพี่หนุ่มเนี่ยเราคุยกันหลายรอบและเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยแต่ว่ายืนยันว่าจะพยายามหาให้ได้เร็วๆล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางคุณหนุ่มสุรวุฑเองนะคะได้มีการออกมาอัดคลิปอีกครั้งค่ะเป็นการอัปเดตนะคะหลังจากที่คุณเปิ้ลหัทยาค่ะออกมาเปิดใจถึงรายละเอียดต่างๆนะคะโดยในคลิปค่ะคุณหนุ่มสุรวุฑนะคะได้บอกว่าขอบคุณข่าวสดที่ได้ติดตามไปสัมภาษณ์นะคะขอบคุณพี่เขาด้วยที่ออกมายอมรับแต่ละคนเนี่ยก็มีเหตุผลส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไปแต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับเมื่อวานนี้พี่เขาได้ติดต่อมาหาผมแล้วแล้วก็ได้มีการตกลงกันว่าจะดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นภายในวันอังคารที่จะถึงนี้ก็คือวันที่30กรกฎาคมก็ต้องมาตามดูกันต่อไปครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ช่วยกันนำเสนอข่าวนี้และขอบคุณทุกคนที่ติดตามข่าวและส่งกำลังใจให้ขอบคุณจริงๆหากมีความคืบหน้าจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณพี่ๆข่าวสดนะครับที่ไปติดตามสัมภาษณ์พี่เข้ามา แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่ออกมายอมรับ แต่ละคนก็มีเหตุผลส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวครับ เมื่อวานนี้พี่เขาก็ติดต่อผมมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการตกลงกันว่าจะดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จสิ้นภายในวันอังคารที่จะถึงนี้ ก็วันอังคารที่ 30 นะครับ ก็ต้องมาตามดูกันต่อครับ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ช่วยกันนำเสนอข่าวนี้และที่สำคัญที่สุดนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามข่าว แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ผม ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับเอาไว้ถ้ามีความคืบหน้าอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับขอบคุณครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณหนุ่มด้วยนะคะที่กำลังจะได้เงินคืนแล้วค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดด้วยนะคะขอให้รีบเคลียร์จ่ายค่าตัวนักแสดงที่ยังคงค้างอยู่ให้หมดได้เร็วๆนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ